รู้จักกันนี่เรามาเจอกันครั้งที่สองแล้วมั้ง
อาจจะมีสามสี่
อาจจะมีสามสี่นะสวัสดีครับวันนี้ผมนัดลูกค้าไว้นะครับที่อำเภอสัตหีบนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระกันนะครับว่าวันนี้เราได้พระอะไรกันบ้างนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยลูกค้าท่านนี้นะครับเขาได้ส่งพระหาผมก่อนในทางไลน์แอดเราได้พูดคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะนัดหมายมาเจอกันนะครับเพราะเบื้องต้นเนี่ยในการดูพระนะครับดูจากรูปเนี่ยถ้าผมดูชอบนะครับผมยินดีรับเช่านอกสถานที่นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับคอยส่งรูปมาตลอดนะครับเพื่อจะให้ผมเนี่ยพิจารณาพระเครื่องเบื้องต้นของทุกท่านก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูพระกันนะครับ นี่เราก็ได้มาดูพระกันนะครับแล้วก็ได้มาสั่งอาหารกลับบ้านให้แฟนผมด้วยนะครับแล้วก็ลูกนะครับเพราะว่าลูกผมเนี่ยชอบกินอาหารร้านนี้นะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มเนี่ยอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามา สั่งอาหารกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกลับบ้านนะปลาหมึกปลาหมึกไข่เค็มนะครับ สองที่ ห่อหมกทะเลไม่เอาปูครับ หนึ่งที่กลับบ้านนะ สองอย่างครับปลาหมึกไข่เค็มสองที่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม คุณอานั่งก่อนครับคุณอา นี่นั่งนี่ก็ได้ครับ
ร้านนี้ได้ไง
ผมชอบมากินกับลูกกับแฟนครับ
อ๋อเคยมาแล้ว
ครับผมเคยมาบ่อยครับพี่ทียิ้มกล้องหน่อยดิ คุณอาทานข้าวไหมครับ
อ๋อตามสบาย
ครับนี่นี่วางพระนี่ แต่อันนี้ต้องแกะดูนะครับคุณอา
แกะดูด้านข้าง
แกะได้ไหม แกะได้ไหมครับ มันต้องแกะ แต่ดูอย่างนี้ก็แท้นะแต่ยังไงก็ต้องแกะครับคุณอา
รับมากับมือ รับมามือเลยวัดกาหลงเพราะเพราะอยู่แถวบ้านไง
องค์องค์ปู่ไข่เนี่ยผมเช่าคุณอาแน่ๆเจ็ดหมื่น นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องแกะดูถ้าไม่แท้ผมก็ต้องคืนนะผมก็ไม่เอานะปู่ หลวงพ่อสุดอ่ะต้องคุยกับคุณอาก่อน
หมายหมายถึงราคาเนี่ยโอเคแล้วแต่หมายถึงอ่าแกะดูใช่
อ่าใช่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 
แล้วทองให้อามา
ทองโอ้โหคุณอาจบจากรูปแล้ว คุณอาทานข้าวก่อนไหม
ทำใจตั้งนานนะเนี่ย
เหรอครับ
รักมากเลยปู่ไข่เนี่ย
อืม
หาไม่ได้แล้วอ่ะไม่รู้จะไปหาที่ไหน เพราะเหรียญสร้างน้อยอ่ะ
อืม อืม
ขอทองกลับไปกันนะ
อะไรนะครับ
คุณใหญ่ขอทองกลับไป
โหคุณอามันจบจบพร้อมทองเถอะครับง่ายดี
ทองขึ้นด้วยเลยนะ
อืมวันนี้ทองเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน นี่คือพระสงฆ์ลงสมเด็จอะไรได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ครับคุณอาคุณอาส่งมาแต่ว่าบางทีแบบผมก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะแต่ว่าผมมาเช่าทุกอย่างเลยถ้าแบบถ้าผมดูแท้ผมเช่าแน่นอนคุณอาไม่ทานข้าวก่อนเหรอครับ
โอ้ยอิ่ม เพิ่งทานมา โอ้ทองอย่างนี้เลี่ยมร่วมหมื่นนะ
ดูง่ายดิ ดูง่ายครับคุณอา
ก็บอกว่าพระแถวบ้าน
เดี๋ยว วางก่อนครับ
คุณอาเอาข้าวเลยฮะตักได้เลยฮะ
คุณอาทานข้าวไหมสักจานหนึ่งดีกว่า
เออสักจานเนี่ยรอ
สักจานหนึ่งมานี่นี่เอาจานนี้ป่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่าให้คุณอา
คุณอาก่อนเลย
เอาเอาก่อน
เลยฮะใหญ่เอาเลย
ไม่
เอาก่อนเลยเอาก่อน
ไม่ไม่เป็นไรคุณอาเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้
เอาก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยกินด้วยกันเลยครับ
คุณใหญ่คุณใหญ่
กินด้วยกันนะครับพูดคุยกันด้วยฮะ
โอ้โหคุณอาเรารู้จักกันนี่เรามาเจอกันครั้งที่สองแล้วมั้ง
อาจจะมีสามสี่
อาจจะมีสามสี่นะ
วางได้ไหม
วางได้ครับคุณอาเราตกลงราคากันก่อนแล้วแสนหนึ่งคู่นี้นะอ่ะผมไม่ได้ตอบคุณอานะเพราะเราตกลงตามรูปแล้ว
กำไรท่วมแล้ว
โอ้โหคุณอาผมกำไรหมื่นหมื่นหนึ่งสองหมื่นนะผมก็เอาแล้วคุณอาขอเลขบัญชีหน่อยครับ
ช่วงโควิดนี่ต้อง
คุณอาขอเลขบัญชีบัญชีอะไรครับเนี่ย
แบงค์ทหารไทย
หนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับ คุณอาชื่อนายเก่งกาจเหรียญหลวงพ่อสุดกับเหรียญหลวงปู่ไข่สุพรรณ
สวยเหรียญเนี่ย
ก็ได้ได้ซื้อคุณอาไว้นะครับสององค์นะครับมีองค์นี้นะครับปู่ไข่จังหวัดสุพรรณนะครับรุ่นแรกนะครับแล้วก็นี่หลวงพ่อสุดนะครับพิมพ์ดี นะครับสององค์นี้ผมเช่าคุณอาหนึ่งแสนบาทนะครับถ้าทุกท่านนะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระเครื่องมาดูได้นะครับส่งมาทาง ไลน์ แอดนะครับผมจะพิจารณาจากรูปก่อนแล้วก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับนี่ครับวันนี้เราก็ได้พระแล้วนะครับแล้วเราก็ซื้อกับข้าวนะครับไปให้เมียกับลูกที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าเรามาซื้อพระอะไรกันอีกนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ